มันมีอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่ง สมลองยางไปเช็คมั้ง แล้วก็เฮ็ดรหัสมา
เอาของพี่ที่เรียก จนต้องอกจะดอง ที่ ต้องมาบุก ของที่มาแต่ เจ้าสาวที่เจ้าที่สาวเป็นราแต่เรา กลับมาโอ้ชุดดำ
เอ้ามันคือบรีด
ต้องสวมชุดดำจนช้ำมานานที่ว่า พี่จ๋าลงมาแค่เพียงบัวพออีกแค่ น้องมาก่อนไม่ยอมตื่นมาชาตินี้ที่รักหมดวาสนาไม่มองน้ำตาแล้ว
อ่ะ
ยังเขา ก่อนจึงได้ร้อน ไปทำน้ำของกัน ไปลังเท มากินน้ำตากับผมขอร้อง พี่ ไม่บอกคำสัญญา เราใจพวก พี่เลยพี่ คงมีคนใหม่ ที่ใจ ได้จากการโชว์ ช้ำต้องรอต้องโบกกันมา เอาพี่เขา
อาร์ตปรับแอร์นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มหรือยังเนี่ย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านปฐมฤกษ์ไลฟ์ครับกับผมอุ้ยกฤษฐานนท์นะครับนะฮะอยู่ด้วยกันวันนี้กับวันอังคารครับพี่ๆนะครับวันอังคารแห่งชาติเนาะนะครับผมเสียงมาหรือยังฮะตอนนี้นะฮะวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านครับนะครับผมความเลิศแบบเต็มที่ครับพี่ๆนะครับวันนี้มากันแบบตัวจริงนะฮะตัวจริงแบบไม่ใช่ตัวสำรองนะครับผมเราคือตัวจริงใช่ไหมนะครับผม <laughs> ใช้โยโหร้องนะฮะช่วงนี้นะครับผมต้อนรับทุกท่านครับนะครับผมวันนี้มีอะไรมานำเสนอบ้างนะครับผมมีงานเสื้อมีงานเดรสนะฮะมีงานผ้าที่แบบว่าเป็นงานราชวัตรเงี้ยก็มีพี่ๆนะครับวันนี้ก็จะมีงานหลากหลายรุ่นเลยนะครับใครที่อยู่ในไลฟ์ของเราวันนี้ต้อนรับทุกท่านนะครับนะฮะก็อยากจะฝากพี่ๆเนาะนะครับฝากเป็นกำลังใจนะฮะกดไลค์กดแชร์พี่ๆนะครับผมทำไมสัญญาณเน็ตของเราเป็นไงฮะตอนนี้ <laughs> เปลี่ยนสัญญาณ